เอากูตรงน้ำคุณพี่น้องโอ้ยถือพี่น้อง บ่ติงบ่ยังพี่น้อง ปลาบ่ติงบ่ยังพี่น้อง พี่น้อง นั่นนั่นนั่นพี่น้องเอ้ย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 พี่น้องเอ้ย ไอช่อนครับทองสำราญสอนสวัสดีครับพี่น้องพบพ้อกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ย วันนี้พามาใส่เบ็ดปลาครับผม เบ็ดปลาไม้นี่ก็ เคยใส่มาแล้วครับตะกี้อยู่ใส่ยาพูดแบบพี่น้องน่าจะ2คลิปที่แล้วครับผมที่ว่าปลาดุกมันหลุดนะครับผมปลาดุกงีมันหลุดยุคคลองนะครับผมมื้อนั้นใส่หอดประมาณในต้นไม้นะครับผม ใส่มาหอดนั่นแหละก็เลยมื้อนี้ก็ซิมาต่อครับผม เอาเบ็ดมาแค่40หลังครับพี่น้องก็ เบ็ดมา40หลังก็เพราะว่าฉีกเดียวมันเลยให้70ตัวนึงพี่น้องก็เลยเอาแบบมาแค่40หลังก็พอแล้วครับ ยามรอบเดียวก็ได้พอดอกมื้อน่ะ ไม้ก็ได้แบบโอ้ถือว่าโอเคพี่น้องมื้อน่ะขอตาอยู่ครับ ไม้น้ำแบบนี้เนี่ยผมมักเลยครับผมมีฟองแบบ มีฟองน้อยๆแบบนี้ไหมพี่น้อง นี่ เป็นฟองแบบนี้ไหมโอ้นี่ปลาลูกคอกคักๆนี่ครับเนี่ย แล้วครับผมเวลาผมสังเกตไม้ก็จะเป็นแบบนี้เนี่ยเป็นฟองแบบนี้ครับเนี่ย ปลาลูกคอกแน่นอนนะแบบนี้เสีย นี่แหละ ก็เลยใส่ลงไปนี่พี่น้องเนี่ยใส่ลงไปนี่แล้วก็ ขึ้นมาเทิงนี่ครับพี่น้องเนี่ยขึ้นมาเทิงนี่ครับผมก็จะกระจายกันไปแล้วครับเบ็ด40หลังนึง ได้หลังละ2ให้หนึ่งได้2หลัง3หลังก็ยังดีครับผม ไปพี่น้อง ใส่เลยครับผม เบ็ดก็สูตรเก่าแล้วพี่น้องเอ้ยเสียบเบ็ดนะครับผม ยาวขนาดได้เลยละ สำหรับผมอะ สูตรผมนะพี่น้อง มานี่พี่น้องไป ไปกันต่อครับผม อันที่สองก็อยู่นี่แหละพี่น้องโอ้ยเหมาะขนาดพี่น้องนี่แบบเนี้ย แบบโพ้นเรามีมุมมีแบบหยังเสียพี่น้องเอ้ยเนี่ย เหมาะพี่น้องนะผมมักแบบนี้แล้วครับเนี่ย เห็นนะฟังนี่ดีกว่าพี่น้อง เลยผมอะ เหมาะเลยพี่น้องเอ้ยมองนี่เป็นทางน้ำครับผมนี่ น้ำไหลซี่ๆเนี่ยพี่น้องห้อยปลาบืนปลายังพร้อมเนี่ยครับเนี่ยหมอกทางน้ำเนี่ยครับเนี่ย หมูดีไส้มันนี่แล้วพี่น้องนี่ ฟังนี่ก่อนพี่น้อง หมายนี่เหมาะขนาดพี่น้องเอ้ย แต่เบ็ดน้อยเดียว <laughs> เบ็ด 40 หลัง โอ้ ขี้เดือนบ่มีไหมครับ บ่ได้ไปก้นพร้อมเหรอครับ ครับพี่น้อง จังใดกะเดี๋ยวผมใส่เบ็ดก่อนนะครับผม เอาลุ้นกันมื้อแลงครับผม น่าจะมันด้วยพี่น้อง <laughs> ถ้าได้อยู่ โม่ไปก่อนเลยพี่น้องเอ้ย ลุ้นกันแล้วกันครับพี่น้อง มื้อแลงครับ <laughs> พี่น้องเรียบร้อยแล้วครับผม เพิ่งใส่เสร็จครับผม เลยย่างเบิ่งครับผม เรียบร้อยแล้วหลังนี้พี่น้อง นั่นนั่นนั่นพี่น้องเอ้ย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 พี่น้องเอ้ย ไอช่อนครับ ไอช่อน โอ้ย ออกยากแท้ เอ้ย ไอช่อนน้อยพี่น้อง ไอ้น้ำเขินๆพี่น้องเอ้ย จัดการเลยวะ เอาเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น สิหลุดหามึงเลย ใส่เสร็จเมื่อกี้นี่พี่น้อง ย่างเบิ่งได้เจ็ดแปดหลังนี่แล้วครับ เรียบร้อยเลย เป็นไงมึงอะ หนึ่งแต้มแล้วพี่น้อง มานตะเวนแล้ววะ <laughs> คือสิย่างเบิ่งเบิดแล้วพี่น้องบัดนั้นครับ มันทันได้มืดปานใดซิเด้ครับ ก็6 โมง 40 กว่าแล้วพี่น้อง เพิ่งใส่เสร็จครับ เลยย่างเบิ่งกันนะวะ เลยเอาไฟเอาหยังมาพร้อมบัดนี้พี่น้องเอ้ย นี่แหละพี่น้อง นี่หม่องใส่ครับ เห็นบ่นี่ เขินๆสิแหละครับเนี่ย เห็นบ่ เป็นดินเป็นหยังไงครับเนี่ย นี่ น้ำเขินๆครับ ใส่ข้างคันไถนาเนี่ยครับผม นี่ละหม่องใส่ผมนะครับ หมายผมก็เป็นแบบนี้แหละพี่น้อง นี่ เอา ถือแล้วก็ใส่ไปอีกพี่น้อง เนี่ย เอ้ย รวบแล้วหนึ่ง รวบแล้วหนึ่ง พี่น้องเอ้ย เหมาะขนาดพี่น้อง หม่องเนี่ย ทำงานอยู่เด้อ มื้อแลงอ่ะ ไปพี่น้อง พี่น้อง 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 ตัวที่สองครับพี่น้อง พี่น้อง ตัวที่สอง ใส่เสร็จแล้วเรียบร้อย ตัวที่สอง พี่น้อง เอ้ย โอ้ย ออกยากแท้ เสียบไหม โอ้ย โอ้ย ตัวที่สองพี่น้อง เอ้ย หมานแท้วะ ได้การ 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 ใส่เสร็จพี่น้อง ใส่เสร็จ ที่สองแล้วพี่น้อง เอ้ย การเลยพี่น้อง ใส่สวยอยู่พี่น้องเอ้ย ถืกแป๊บเดียวก็กอเข้าก็ซุกมานั่นแล้วพี่น้องเอ้ย พี่น้อง เรียบร้อย ตัวที่สองครับผม เบ็ดเหลืออยู่ประมาณสามสี่หลังพี่น้อง ใกล้สินั่นหมดแล้วล่ะครับผม ยามรอบแรก เอ้า ถือว่ายามรอบแรกก็ได้พี่น้อง ยามรอบแรกเลยแหละ เพราะว่าใส่เสร็จแล้วมันบ่ค่ำครับ ก็เลยยามเบิ่ง ได้สองตัวพี่น้อง ไอ้ช่อนสองตัว ถือว่าได้การพี่น้องเอ้ย ถืกแป๊บเดียวกอเข้าล้มสองสามกอพี่น้อง หยังวะ เดี๋ยวไปต่อไปเนี่ย พูดละ วงห้อยกอเข้ามันเอาเนี่ย เรียบร้อย เรียบร้อย โอ้ เสียบก็เสียบยากพี่น้อง อ๋อ แม่งเรื่องสิละ ไปพี่น้อง เหลือประมาณจากหนึ่ง สอง สาม สี่ ประมาณห้าหลังครับ เนี่ย จากนี้ไปครับผม รอบแรกถือว่าโอเคพี่น้อง ไป สวัสดีตอนแลงพี่น้อง สวัสดีตอน 3 ทุ่มครับ 3 ทุ่มครึ่งแล้ว หล่อนบ่ได้หลังนี้นะครับ หลังแรกเป็นไงพี่น้อง โอ้ บ่หล่อนพี่น้อง 3 ทุ่มครึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย กินข้าวเขาก็อิ่มครับ แก้เบียร์เย็นๆ กินข้าวเขาก็อิ่ม แซ่บขนาดพี่น้อง ได้เวลายามเบ็ดเฮาแล้วครับ หลังนี้ก็บ่หล่อนพี่น้อง เอ้ย บ่หล่อนสิได้ไหมเนาะ บ่ถืกกับบ่หล่อนแล้วนะพี่น้องเนาะ ยังบ่มีเหยื่ออยู่ เหยื่อเหลืออยู่ 10 กว่าโตหนึ่งพี่น้อง นี่ก็บ่หล่อนพี่น้อง เออ ดีว่ะ เอ้า นี่ก็บ่หล่อนอีกพี่น้อง ไว้ในการเถอะวะ มันดีอย่างหนึ่งพี่น้อง ที่มันบ่หล่อนก็คือ มันบ่มีปลาน้อยพี่น้อง ถ้าปลาน้อย ปลาเค็งหรือปลาหยังมีนี่ ปลาซิวนี่ หรือแมงขี้เต่ามีนี่ก็ เอ้า สิหล่อนคักกว่านี้อยู่พี่น้อง อ่ะ บ่หล่อนอ่ะ ไว้ โอ้ ดีแท้วะ ยามมาหกหลังเจ็ดหลัง บ่หล่อนจักหลังเว้ย <laughs> ดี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 พี่น้อง โอ้ จุกเข่าเลยพี่น้องเลย อยู่นี่สี่มุมพี่น้อง เป็นไง หลังนั้นเป็นไง บ่มีหยัง บ่มีปฏิกิริยาหยัง บ่มีปฏิกิริยาหยัง เอาหลังนี้ หลังนี้พี่น้อง โอ้ย โอ้ย เห็นป่ะพี่น้อง เห็นปลาเขาป่ะพี่น้อง เห็นป่ะ เห็นแต่หัวพี่น้อง เห็นแต่หัว เห็นป่ะน่ะ นั่นน่ะ เห็นแต่หัวนะพี่น้องเอ้ย เห็นป่ะน่ะ เห็นป่ะ เห็นป่ะ เห็นป่ะพี่น้องน่ะ เนี่ยนะ พี่น้องเบิ่งครับนะ เนี่ย เนี่ยพี่น้อง โอ้ย เรียบร้อย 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 โอ้ย ใสสวยพี่น้องเอ้ย เห็นบ่พี่น้อง จำได้บ่ครับ ที่ผมบอกว่าโพนนะครับ นั่นนะ ไฮ่เดียวกันเลยครับเนี่ย ที่ว่าโพนนะ ที่ว่าตอนแรกที่ว่าผมเปิดคลิปแล้วก็เห็นบ่ เหมาะขนาดที่ผมว่านะ มีโพนแล้วก็มีแบบเนี่ย ใส่มุมนี้เลยนะ เห็นบ่นะครับเนี่ย ไฮ่เดียวกันเลยครับเนี่ย นี่แหละครับ ปลามักอยู่แบบนี้ละ โอ้ย มักเลยว่ะผมอะ สวย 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 ใส่ปลาไหม ขอเขาบอกตาพ่อแม่ บ่มีหลุดพี่น้อง หลุดยาก โอ้ย อย่าว่าหลุดซะละ แม่งเสียคำเว้าเด้ ดิ้นไปดิ้นมา <laughs> ขอเขาบอกตาหลุดยากพี่น้อง ปลาค่อ <laughs> ใส่งามแล้วพี่น้องตัวนี้ไหม บ่แม่นแม่ปลาลูกคอกดอกพี่น้อง ถ้าแม่ปลาลูกคอกนี่ลูกเต็มมากๆแล้ว แม่ปลาลูกคอกต้องจ่อยกว่านี้ครับ เออ พี่น้องเห็นบ่ ไซส์สวย ไซส์สวยพี่น้อง โอ้ย จัดการเลยครับพี่น้อง แต้มแรกมาแล้วพี่น้อง ขอเขาบ่อตาเลยมึงอะ เป็นไง อยู่คิงนิ่ง เฮ้ย เรียบร้อย มาหนึ่งแต้มแล้วพี่น้อง เดี๋ยวไปก่อนไปพี่น้อง จัดการเลยว่ะ เอาเสียบไปเลยพี่น้อง ทำงานอีกมื้อน่ะ เยี่ยม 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 เป็นไงล่ะเนี่ย โอ้ หลังนี้หัวหล่อนพี่น้อง หลังนี้เด้ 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 โอ้ หลังนี้ก็บ่หล่อนนะ ว้าย ดีแท้วะ หลังนี้เป็นไง อ้าว หลังนี้หล่อนพี่น้อง เดี๋ยวเสียบเหยื่อก่อนครับ ไปพี่น้อง ไปกันต่อครับผม หล่อนแล้วก็เสียบเหยื่อแล้วก็ไปกันต่อ เออ โอ้ ดินพี่น้อง บ่หล่อนพี่น้อง บ่หล่อนพี่น้อง โอ้ย ดีแท้วะ บ่หล่อนนะ ปลาน้อยบ่หลายเป็นสิเลยพี่น้อง น้ำใหม่ เจ้าของนาเพิ่นว่าเอาเข้า น้ำเข้า 4 มื้อ 5 มื้อเนาะพี่น้อง มันก็เลยบ่ค่อยมีปลาน้อยมา บ่หล่อน เฮ้อ ดีว่ะ แล้วนี่เป็นไงแล้วนะ เอา กูต้องน้ำคุ้นๆพี่น้อง โอ้ย ถืก ถืกพี่น้อง บ่ติงบ่หยังพี่น้อง ปลาบ่ติงบ่หยังพี่น้อง โอ้ย อิหยังวะ บ่ติงเลยอ่ะ มึงบ่ติงอ่ะ อิหยังวะ บ่ส่งข่าวแน่เลย บ่ดิ้นบ่หยังจักหน่อยเลยเว้ย อย่าล้มเด้อกล้องเอ้ย ล้มตกน้ำเลยเด้ โอ้ ตับอ่ะ โอ้ แต้มที่สองมาแล้วพี่น้อง บ่ดิ้นบ่หยังเลยแม่ ปลาแม่ อิหยังวะ ว่าอยู่คือเป็นน้ำขุ่นๆ วะ เนี่ย กขบตาอีกแล้วพี่น้อง บ่มีหลุด กขบตา ตัวนี้ก็ไซส์สวยพี่น้องเอ้ย ได้จากสามตัวก็พอดอกพี่น้องรอบเนี่ย เอารอบเดียวครับ โอเคเลยครับ ถ้าปลาค่อใส่นี่ไหม นี่เอายากครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้วนะพี่น้อง แต้มที่สอง สี่ตัวแล้วพี่น้อง สี่ตัวแล้ว บ่ดิ้นเลยวะ โอ้ เขาดิ้นแต่น้ำขุ่น เออ บ่มีปลาดุกเลยวะ ขึ้นมานะพี่น้อง อิหยังวะ อ๋อ จะดิ้นไหม บ่ร่อนดีมาก มากขนาดพี่น้องผมอะ ใส่เบ็ดแล้วก็บ่ค่อยร่อน เหยื่อบ่ค่อยร่อน ผมมักมากนะ ขนาดเป็นไส้เดือนได้นะพี่น้อง ขี้เดือนได้นะ บ่ค่อยร่อนเนี่ย โอ้ คักเลยเหรอ ถ้าธรรมดาเนี่ย โอ้ ร่อนกับทุกหลังเลยพี่น้องนะ ถ้าเหยื่อแบบขี้เดือนเนี่ยพี่น้อง อันนี้บ่ร่อนเนี่ยแสดงว่าปลาน้อยบ่ค่อยมีพี่น้อง ปลาเข็งบ่ค่อยมีครับ ปลาหอยมันนั่นพี่น้องเด้อ เขาล่มเขานั่นนะ เอ้ย ไปต่อพี่น้อง ไปกันต่อ ไปกันต่อ นี่ละ อยู่มุมนี่ละ โอ้ย ดีเลยพี่น้อง พี่น้อง ไอ้ช่อน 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 พี่น้อง ไอ้ช่อน ไอ้ช่อน เลยดูก่อน ช่อน ไอ้ห่ามึงเอ้ย นึบ กูนึกว่ามันที่ตัวใหญ่ เสียงนึบไหม กูซาแลน เห็นนึบไหม อิหยังวะ เอ้า พอแล้วพี่น้อง ตามเป้าแล้วครับ ตัวที่สาม ถือว่าผ่านเป้าครับ รอบนี้สามตัว มื้ออื่นเช้าค่อยว่ากันบ่นะ ได้บ่ได้ <laughs> ถือว่ารอบนี้ผ่านแล้วพี่น้อง เป้าหมายคือสามตัว นี่ก็กำลังดื้อกำลังมึนเนี่ย วัยรุ่นเนี่ย ถ้าเป็นคนก็ 20 ต้นๆ พี่น้อง สองตัวที่ได้มาหนึ่งก็ประมาณ 30 กว่าๆ นะ ถ้าเป็นคนนะ บ่ไปเด้อนะพี่น้องเนาะ โอ้ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง บ่แน่ดอกพี่น้อง ถ้าขี้กระเดือนมันเหลือกะ มันบ่ร้อนปานนี้กะสิมีรอบที่สองพี่น้อง รอบที่สองก็สิประมาณ 5 ทุ่มเที่ยงคืนพุ้นล่ะครับผม 5 ทุ่มเที่ยงคืนเนี่ย เพราะว่าผมออกมานี่ก็ 3 ทุ่มครึ่งแล้วครับ ปลาเขาเพิ่นไหม พอพี่น้อง ปลาเขาเพิ่น <laughs> นี่ละใส่ไปเลยพี่น้องเนี่ย บ่ต้องพีบ่ต้องหยังยากพี่น้องเบ็ดปลาครับ หกๆละ เอา ไป ไปกันต่อไปเนี่ย บ่หล่อนดีเว้ยบ่หล่อนดีเว้ย อยู่คูนี่อีกสองหลังพี่น้อง ผมใส่ค่อนข้างที่จะกระจายกันพี่น้อง อยากให้มันได้แบบได้ใส่ได้หลายๆให้ครับผม เพราะว่าเบ็ดมีจำกัดเบ็ดมีหน่อยโอ้ขี้กระเดียนมีหน่อยมีจำกัดครับผม หล่อนบ่นะ บ่หล่อนพี่น้อง หลังนึงอยู่นี่ครับพี่น้อง ใส่เบ็ดตึงๆอยู่ คือสิหล่อนมาบางทรงอะ ใส่เบ็ดตึงๆครับ หล่อนนี่เหลือพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวใส่เบ็ดก่อนพี่น้อง มาพี่น้องมาหมองน้ำหน่อยๆไปนะครับเนี่ย หมองน้ำหน่อยๆเป็นไดมองเขินๆไปครับขึ้นมาเขินๆไปนะพี่น้อง บ่หล่อนพี่น้อง ขึ้นมาเขินๆแล้วพี่นะครับ ใส่เขินๆไปประมาณจาก 7-8หลังอยู่ด้วยพี่น้อง น่า 7-8หลังได้อยู่ด้วยครับ ถ้าผมมีปูนะโอ้ยจังซี่นี่สบายเลยเหรอพี่น้องเอ้ย บ่หล่อนครับ คือเงียบเลยวะ คือมิดเลยวะ อ๋อบ่หล่อนไหม ยื้อเหรอบ่หล่อนนะ บ่ถือก็บ่หล่อนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เปลืองขี้กระเดียนด้วยอะไรไหม อ๋อบ่หล่อนอย่าลงไปอีก หลังต่อไปด้วยเป็นไง แม่พี่น้องกันคันคงคงโหน่ง คันคือคงคงโหน่งครับพี่น้อง แม่นยังถึงมันล่ะ ฮะ แม่นยังถึงมัน น้ำหน่อยไหมพี่น้องเห็นบ่นะ น้ำเอาจ่อเดี๋ยวด้วยนะพี่น้องปลาไหลติเหรอ นี่ยังวะ โอ้บ่อยู่พี่น้อง ฟังนี่เป็นไง ฟังนี่ ฟังนี่พี่น้อง โอ้พี่น้องมึงดูป่ะ ปลาไหลหรือมันอีหยังบุญนะ อุ้ยปุ๋ยอยู่ เอา พี่น้อง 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 ให้หลังพุ่นมีลุ้นพี่น้อง หลังพุ่นมีลุ้น หลังพุ่นมีลุ้น ขึ้นนึบนึบนึบอยู่แถวนึงน่ะ หรืออหย่าง หรือตาฝาด หรือผมตาฝาดพี่น้อง หรือผมตาฝาดครับ นี่ไหม เอาอีหลีด้วยนี่ไหม โอ้ นั่นน่ะ ดุก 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 พี่น้อง นี่แหละพี่น้อง น้ำข้นอ้อเจาะจังซี่ล่ะผมมักอะ เฮ้ย เรียบร้อยพี่น้อง เดี๋ยวตั้งกล้องก่อนพี่น้อง ตั้งกล้องก่อน น้ำข้นอ้อเจาะจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ผมมักอะ โอ้ย กล้องคือสิล่มเด้อพี่น้อง บ่ล่มดอกเด้อเนาะ อิหยังกินมันมาโตนึงเห็นไหม โตหลังมันนึงเห็นไหม อิหยังกินมันน้อยอยู่เนาะ อะไรดีเนาะพี่น้องเนาะ คือนั่นก็แท้ท่านดอก บังพี่น้องนะ แต้มที่สี่พี่น้อง ดุก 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 ว่าอยู่เหลียวมาคือนึบนึบนึบอยู่ซั่นดอก เอ้ย จัดการนะพี่น้องเว้ย แต้มที่สี่ ไอ้ดุก ใจเย็น ใจเย็น ไอ้เสือ ใจเย็น มึงได้ถึงฆาตแล้วแหละ มึงบ่ต้องดิ้น เอาห่วย แม่งเอ้ย เรียบร้อย เบ็ดกออีก <laughs> โอ้ย หามึงเลย เนี่ย ดิ้นมาเนี่ย ตบบังหูมึงกับกูบ่ย่านดอกเด้ นะพี่น้องเนาะ นะพี่น้อง เอ้ย นะพี่น้องเนาะ หลายเติบอยู่เด้อพี่น้องเนาะ สี่ตัว วังแลงน่ะสอง หกตัวพี่น้อง โอ้ ถ้าได้หลังมาหนึ่งกันพร้อมนี่ คือคักอยู่อะ หลังที่มันหมูบไหม มันปลาไหลหรือมันอีหยังนะ ปลาไหลเด้เนาะ โอ้ย เสร็จแล้วก็ใส่ไว้พี่น้อง มาอยู่ เหลียวมานึบนึบนึบอยู่เว้ย เอ้า ทำงานอีกพรุ่งนี้ ทำงาน ทำงาน เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวผมไปเสียบหลังนั่นครับ เสียบเหยื่อนั่นก่อน หลังนั้นนะ โอเคครับ เดี๋ยวสองลังสามลังสุดท้ายพี่น้อง คือสิรอบเดียวจ้ะพี่น้อง หมกทรงละ ขี้เดือนละอยู่สี่ห้าตัวหนึ่งไหมครับ บ่ถืกพี่น้อง นี่เลยบ่นะ บ่หล่อนเลยพี่น้อง นี่ดิ โอ้ นี่ก็บ่หล่อนพี่น้อง ไปพี่น้อง มาลุ้นนำกันมื้อเช้านะพี่น้องเนาะ เจอกันมื้อเช้าพี่น้อง ครับพี่น้อง ก็สรุปผลงานตอนเช้าครับ ตอนเช้าฟ้าวพี่น้อง บ่ได้จักโตเลยครับ ว่าสิมาลุ้นแหน่ว่าตอนเช้าไหมครับ พยายามรอบเดียวก็บ่ได้พี่น้อง ก็ลุ้นกันใหม่มื้อใหม่ครับพี่น้อง วันนี้ก็ขอบคุณหลายๆ พี่น้องครับผมที่รับชมวิดีโอนี้ ก็ฝากนะครับพี่น้อง ทองสาระสอนครับ กดติดตาม กดถูกใจมาให้เด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดคลิปมาให้เบิ่งเรื่อยๆ เด้อพี่น้องครับผม วันนี้ก็ขอบคุณหลายๆ ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ